สวัสดีค่ะแม่แม่ปลายปีแบบนี้นะคะ Baby and Mom จัดโปรให้เลยค่ะ โปรเขาดาวเราต้องท้อง แม่แม่บำรุงเขาดาวต้อนรับปีใหม่บำรุงให้ทันปีนี้ท้องทันปีหน้านะคะ โปรนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น จะมีโปรอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ โปรที่หนึ่งนะคะ โปรตีนเฟอร์ตี้ โปรตีนจากพืชผสมมัลติวิตามินกว่า สามสิบสาม ชนิด บำรุงไข่ บำรุงผนังมดลูก ปรับสมดุลฮอร์โมนให้เตรียมพร้อมตั้งครรภ์ แม่แม่ซื้อโปรตีนเฟอร์ตี้ สอง กล่องนะคะ จากราคาปกติ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แม่แม่จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ยังไม่พอค่ะ แถมฟรีไปอีก หก ซอง โปรที่สองค่ะ โปรตีนเฟอร์ต้า เวย์โปรตีนผสมถั่งเช่า ผสมสารอาหารบำรุงชายตามงานวิจัย plus มัลติวิตามินกว่า สามสิบ ชนิด โปรตีนเฟอร์ต้าช่วยปรับปรุงคุณภาพสเปิร์ม เพิ่มเปอร์เซ็นต์การวิ่งว่าย เสริมฮอร์โมนเพศชาย ตัวนี้แม่ๆซื้อ สอง กล่องนะคะ จากราคาปกติ สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท แม่ๆจ่ายเพียง สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ตกเพียงกล่องละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่พอแถมฟรีไปอีก หก ซองค่ะ โปรที่สาม ซื้อโปรตีนเฟอร์ตี้ สอง กล่อง และโปรตีนเฟอร์ต้า สอง กล่อง จากราคาปกติ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แม่ๆจ่ายเพียง สามพันเก้าร้อยหกสิบ บาทค่ะ ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีไปอีก สิบสอง ซองเลยค่ะ และพิเศษสุดๆนะคะ แลกซื้อกล่องที่ห้าได้ในราคา หนึ่ง บาท โปรที่สี่นะคะ น้ำมะกรูดช็อตคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ by ครูก้อย สด สะอาด เข้ม เต็มคุณค่า พกพาไปได้ทุกที่ มีไบโอฟลาโวนอยด์สูง และยังมีสารควอซิทินสูง ช่วยลดอัตราไข่ฝ่อ ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้เป็นปกติ ทำให้ประจำเดือนมาสม่ำเสมอ ดึงรอบวงจรการตกไข่ให้เป็นปกติ บำรุงเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เพิ่มโอกาสตั้งครรภ์ค่ะ แม่ๆซื้อน้ำมะกรูดช็อตนะคะ หนึ่งชุดมี สิบ ขวด ซื้อสองชุดมี ยี่สิบ ขวดนะคะ แถมฟรีไปอีก สี่ ขวดค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังได้ชุดตรวจไข่ตกอีก สี่ ชุด และชุดตรวจตั้งครรภ์อีก หนึ่ง ชุดนะคะ ทั้งหมดนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ น้ำมะกรูดคั้นสด สามร้อยมิลลิลิตร ก็มีโปรเช่นกันนะคะ แม่ๆซื้อ สอง ชุด หนึ่ง ชุดมี ห้า ขวด แม่ๆซื้อ สอง ชุด สิบ ขวด รับฟรีไปอีก สอง ขวดค่ะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท และแถมชุดตรวจไข่ตก สี่ ชิ้น และชุดตรวจตั้งครรภ์ หนึ่ง ชิ้นค่ะ โปรที่ห้านะคะ ซุปไก่ดำตังกุยสดตุ๋นเครื่องยาจีน บำรุงไข่ บำรุงรังไข่ บำรุงเลือดนะคะ ช่วยป้องกันรังไข่เสื่อมก่อนวัย ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ ฟื้นฟูคุณแม่หลังคลอด ตัวนี้นะคะ แม่ๆซื้อ หนึ่ง ชุดมี สิบ ถ้วยนะคะ ซื้อ สอง ชุดนะคะ มี ยี่สิบ ถ้วย แถมฟรีไปอีก สาม ถ้วย ราคา สามพันหกร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยรถควบคุมอุณหภูมิค่ะโปรที่หก ซื้อกู๊ดเกรนธัญพืชออร์แกนิกบด สาม ชนิด ได้แก่อัลมอนด์ แฟลกซีด แล้วก็ลูกเดือยนะคะ ตัวนี้บำรุงไข่ บำรุงผนังมดลูกให้แข็งแรง ซื้อคู่กับนมแพะคัดเกรดค่ะ เป็นเกรดหัวนมวิตามินเข้มข้น ซื้อ หนึ่ง โหลนะคะ และกู๊ดเกรน หนึ่ง ถุง มูลค่ารวมกัน หนึ่ หนึ่งพันสองร้อย บาท พิเศษสุดๆเลยค่ะ รับฟรีโปรตีนเฟอร์ตี้อีก สาม ซองค่ะ รีบเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ ไปเขาน์ดาวน์กันดีกว่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy New Year ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะแม่ๆ